น้องข้าวหอมและพี่ของเขาค่ะ เขาชื่อพี่อะไรคะ
พี่อะไรคะ
พี่หมูพี่
ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
อ๋อเขาชื่อพี่ข้าวเหนียว
แล้วหนูว่าข้าวอะไร
หนูข้าวอะไรคะ
ข้าวหอมกันสวยค่ะ
ข้าวหอมคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ข้าวเหนียวสวยเหมือนกันไหมคะ
สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันค่ะ
สวยเหมือนกันค่ะหน้าเหมือนกันเลยไหมคะ
อืม
หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันเลยค่ะ
หน้าเหมือนน้องข้าวหอมเลย
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนกันตรงไหน
ตัวเท่ากันไหมคะ ตัวเท่ากันไหม
ตัวเท่ากัน
ตัวเท่ากันเลย
วันนี้น้องข้าวหอมมาช่วยพี่ข้าวเหนียวทำงานใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรบ้างคะวันนี้
ขายอะไร
ขายของ
ขายของใช่ไหม
ขายลำโพง
ชื่อ
ชื่อร้านอะไรคะลูก
ร้าน Thunder Home
เอาถูกต้อง
ลำโพงพี่ข้าวเหนียวลดได้ไหมคะ ลดไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขาดทุน พี่ข้าวเหนียวไม่กั้นไว้เว้ยหนูก็ไงท้องตึม
เล็บ
เอาไม่ไงไม่ไงไม่ไง
เลย
แล้ว ข้าวหอมแนะนำร้านอีกทีหนึ่งสิ
แนะนำร้านอีกทีหนึ่งลูก
อะไรเอ่ย สวัสดีค่ะท่านโฮมอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองกล้องเลยลูก
สวัสดีค่ะวันนี้มาซื้ออะไรคะลดได้ 3% นะคะเยอะกว่านี้ลดไม่ได้นะคะเดี๋ยวขาดทุนค่ะผ่อนได้ด้วยจ้าร้าน Thunder Home
สุดยอดอ่ะ
ร้านเย็นๆมากเลยจ้า
โอเคค่ะ
ต้องมองกล้องนี้สวยมากเลย น้องกำลังแบบ
สุดยอด
หนูลูกใครคะ
ลูกแม่เปิ้ลป่าซิ่ง
ไหนไหนโฆษณาปลาหน่อย
เก๋มาชอบเลยเหรอ
ขายของให้คนอื่นแล้วขายของให้แม่ตัวเองหน่อย
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ไปซื้อหน่อยนะจ้าหมดแล้วหมดเลยนะจ้า รีบๆมาซื้อได้เลยนะจ้า
ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขาดทุน เมื่อวานแม่ลดให้
ฝนมันตกไงเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานฝนมันตกก็เลยลดให้
แม่ก็เลยรถเลไปเลยเมื่อวานเนี้ย
แม่ก็เลยลดไปเลย
แม่